ตำรวจจันทบุรีบุกทลายเครือข่ายบัญชีม้า จับกุมผู้ต้องหาสองราย พร้อมของกลางจำนวนมาก ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีผดุงศักดิ์ รักษาสุข ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ได้สั่งการให้พันตำรวจเอกอรรคพงษ์ สุนทรวิภาค รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี พร้อมชุดปฏิบัติการกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี นำโดยพันตำรวจเอกพีรพล เสลารัตน์ ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ได้นำกำลังเข้าตรวจค้นบริษัทขนส่งเอกชน แฟลตโฮม เลขที่ หนึ่งทับสี่ หมู่ สิบสอง ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจันทบุรี หลังทราบว่าร้านดังกล่าวมีการลักลอบจำหน่ายบัญชีม้า แต่เปิดร้านรับส่งพัสดุเพื่อบังหน้า เจ้าหน้าที่ได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมของกลุ่มผู้ต้องสงสัยอย่างต่อเนื่องค่ะ ก่อนเข้าปิดล้อมตรวจค้นและสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้สองราย คือนายชนินหนูงามอายุ ยี่สิบสาม ปี และนายวศินแตงอ่อนอายุ สามสิบห้า ปี พร้อมของกลาง สมุดบัญชีธนาคาร สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เล่ม บัตรกดเงินสด สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ใบ ซิมโทรศัพท์ สองร้อยห้าสิบเก้า อัน และโทรศัพท์มือถือ หกสิบแปด เครื่อง พันตำรวจเอกผดุงศักดิ์รักษาสุขได้เปิดเผยว่าผู้ต้องหาทั้งสองรายให้การรับสารภาพว่าร่วมมือกันจัดหาบัญชีม้าเพื่อส่งจำหน่าย โดยได้ค่านายหน้าเล่มละ ห้าร้อย บาท ซึ่งดำเนินการมานานกว่า หก เดือนแล้วค่ะ โดยผู้ที่รับจ้างเปิดบัญชีม้าจะได้รับค่าตอบแทนบัญชีละ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท จากการสอบปากคำพบว่า หนึ่งในผู้ต้องหาเคยรับจ้างเปิดบัญชีม้ามาก่อน ก่อนจะพัฒนาตัวเองเป็นนายหน้าจัดหาบัญชีม้าส่งต่อ ตามออเดอร์ ขณะที่ถูกจับกุมอยู่ระหว่างรวบรวมบัญชีม้า บัตรอิเล็กทรอนิกส์และซิมโทรศัพท์จำนวนมาก เพื่อลำเลียงส่งไปยังพื้นที่ชายแดน เช่น อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว และอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จากนั้นบัญชีเหล่านี้จะถูกส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อใช้ในขบวนการอาชญากรรมทางการเงินค่ะ ในเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสองรายถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามพระราชกำหนด ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในข้อหาร่วมกันจัดหาโฆษณาหรือขายข่าว เพื่อซื้อขายบัญชีเงินฝาก บัตรอิเล็กทรอนิกส์ และบัญชีเงินอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และร่วมกันจัดหาโฆษณาหรือขายข่าว เพื่อซื้อขายหมายเลขโทรศัพท์ ลงทะเบียนในนามบุคคลอื่น แต่ไม่สามารถระบุตัวผู้ใช้บริการได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมข้อมูลและหลักฐานเพื่อขยายผลไปยังผู้ที่อยู่ในเบื้องหลัง เครือข่ายการจัดหาบัญชีม้าให้กลุ่มมิจฉาชีพ ซึ่งคาดว่าจะถูกนำไปใช้ในการพนันออนไลน์ การฉ้อโกงทางการเงิน และหลอกลวงลงทุน และธุรกรรมผิดกฎหมายอื่นๆ จากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองจันทบุรี เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ตำรวจเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อการขายหรือเช่าบัญชีธนาคาร เพราะอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือในอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ซึ่งมีโทษทางกฎหมายร้ายแรง หากพบเบาะแสสามารถแจ้งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อดำเนินการตามกฎหมายได้ทันทีค่ะ News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สมนึกวิสุทธิ์ ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน